บริป่าแล้วີิ่มแມ้วหีดคลองมีสายสะเนาะแล้วค่มีไมอันนัน้องเงใส่บ้างยังไม่ใส่อุ้ยๆอุ้ยๆอุ้ยๆอย ชุ่มไม่เเ่าแห้งมาแต,แต่คืนนี่โอ้เฮยผาเผาเนยคนมากันแล้วคน่หลายคนบานงลูกหลานมาเบ่งมาเงมาสิบนปะอันนี้กบบรรยากาศเด้อพเป็นองในงาน แม่ใช่ในต่ายก่อนในญาติด้ก่อนใญาติได้ไม่ใช่น้ำแข็งนะไอพี่น้องเนาะญาตพี่น้องอะรพี่น้องหลายคนหลายคนกับบิดา้ป้าในทีมว่าสั่นมาเบิ่งมาแยงอันนี้ซอยกัน แล้วนังแต้มมือสว่านนี่บอ๊ก็ได้เฮียงออกจากขางเลยเนาะก็ได้เสื้อชาวหน้ามาด้วโอ้อันี่ไนสวัสดีโดยหนั่งเฮียงขางแป้มมืองวานนี่บอ๊ะทีนองเนาะ กินเข่ามีหน้าล้วบ่มั้ยนี่กินโมลงบ่อไม่ว่าเจ้ตอนนี้นันอยู่นู่นโอ้ยังมาทานกินเข่าถวิลเมียก็ได้พี่น้องเลยใช้เครื่องของเก็บไปเล่าเบิร์ดหรือเปล่าเตรียมแล้วอ๋อนี่เลยเครื่องของของเราพี่น้องเก็บไปเล่าเบิร์ดเลยเนาะโอ้โห Hãy subscribe cho kênh <Nhạc> Ghiền Mì Gõ Để không bỏ กลางคืนแบบคนไหลยอยู่บ่๊าไหลอยู่เนาะกลางคืนคนก็ไหลยอยู่พี่น้องเลยเป็นเกษตรในละบ้านไปขึ้นมาไว้อยู่เนาะพี่น้องขึ้นนะเกษตรมีบ่อพาเวนบ่อเก็ดอ,อนันนี้นะพี่น้องเอง แขกคนกันเลยตัวบุญปานเลยพิมทางด้านกระถ่อชุนทอนเนาะพี่น้องกำลังหลังมาว่าสันแต่ละคนแต่ละคู่แต่ละคนโบหัวเป็นเอ้าสบายดีเด้อสบายดีโดยกำลังมากินทานเนาะกินทานมันเปอนกินทอดนี่แหละโดยเมื่อคืนนี่กับมาอยู่บ่มืย็นมาอยู่เพิ่นกับมาเรียนน้ำเพิ่นอยู่ ได้ปลาได้ถ <steam in> <lungs> ิ่มเนาะได้ถิ่มแล้วเยางกลัมาเล่นาวยู่โอุ้่มน้ำเพนยู่โดยหลายคนเนาะ FT วันนี้เนาะดยโดยโดยโดยผู้ช่วยู này vào đi ưng lấy bóc ma cái này nay cũng có mùi vị này nấm ngay đấy sao phần là đến mức bò bả phần ăn nó thì ไข่ปลาได้ป่าไข่ลาได้เราเรีลกไข่ให้ไขาหน้าปลาได้ไข่หน้าบลาได้ไข่น้าบลาได้ มันุ <Luis> <laughs> man, man. Okay. Uh ่ม huh. ันแค่มนเห่าแบบนี้อ่ะมานส่งกันเ่าเข้าไปใน้องแมนมัามือสุดถ่ายเนี่หะีอีเดนกะซับปั่นมาอีเดนะใช่มาส่งสะการต่อสุบทรพี่น้องเลยเนาะมานกันาทรีกาบตาในม่มตัวร่กันม่อืมแมนแม ได้อย่างแม่บอกเลยมื่อนี้นะจูแขกจูคนกินนี่อือกเนไปซื้อกลยเยเงินที่เขาให้ไว้คนลจิตสองล้านบเนาะแม่เป็นก็ได้ใช่ใจเป็นน้ำเนาะคนนี้หนีเนาะอุยไปทางนีเนาะบอเียบอกลางยาวไปสิเนาะได้ใควะเป็นเาแตามสะดวกของเพิ่น จีไทยรอบๆเลยได้พี่น้องเลยทางนี้กับพี่เอ้าสบายดี้องน้ำอ้สบายดีโอ้ได้ยังในสูขแขบคนกินมานี่แข,ง,แขงกระดูกแกงกระดูกเป็นเนื้อบอกเป็นงัวอ,อ่อเป็นงัวพี่น้องเลยสบายดีด้วลุงเ้อ ไนซื้อเนื้อซื้อตลาดว่ลุง้อ้มันเราซื้อขี้อมูกระป๋องทอดมอว่นั่ไงหมูทอกับบรโอยว่าแหละตามกำลังทรัพย์เนาะตามงบกับบ๋ราคนละอย่างกรับราก็เทียบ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 กับเพอน้อพอลงย่อยังคืนซืซีไม่ไป เเจีบก็ไดู้ีกันแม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 นลกแลวตามลกาเพื่อนี่ันอยู่ในกินย้ยังเไมลยืมหมูมเกตามชมควนตามทุบแล้วตามถูกตามอันี้ง่ายๆนะมาประจำเดืคืนนี้มามามาจะหอดลเบอเลยอือมาเลยดูเลยูกก็คนอกแด้วนีไปเอาเข่าใหเน็ดเนาะ ใค่ก็สั่นพี่น้นองเอบอกเมนไม่นเลยนี่เอาพามาปิดไว้ที่ฝุ่นมันพี้ลง,องโอเก็ไปกินพี่เนาะพี่น้นนนองเห็น,นว่าอย่้บอ

phần này cô ấy kìa Ok, okay. Oh. <laughs> สามมาคีเนาะพดเต็นนั่นธรรมการอยู่นี่คือจีนั่นลงแกแต่ว่าดเลยอากนไ่ามบงบ้องขาขหไม่นะบ้องไม่ับกอเอกบายังมีอยู่เนาะมีอยู่มีตัวี่ไดนที่ได้ บริป้าเลยทถิ่มไดหีดคองมีชทรชนะแล้วก็มีไม่สื่อน่าใส่ลูกูิ้นาหม้อค้โดยอืมันตุลุไทดยๆด้ไสเบุเกี่ยวแต่ว่าให้ได้แต่ขาดโ่ไ้แต่แท่นนี่เนาะทห้งอย่างห้งอะไก่าช่ขึ้นมาย่างแห้่งเห้ใงไม่ใช่ใรือไงเ่ยงอยากเดไป เป็นประสานะไรก็ไปก็ได้ยังไม่รู้เลย พี่น้องเนาะทักทาสบายดีพี่น้องเลยแขกคนกันลายพี่น้องเนาะต่ออีกพี่น้องเลยอพอเราแฝดก,กับพี่สิบวได้ไปใส่แล้วพี่น้นนองอยู่ในยานประถมศึกษาเมื่อนี้เนา จนกว่าสิสนทรงสก,การเแล้ลพวพุ่นายพี่น,อน้องแกงจีได้จะย้อยไปทางอื่นมาจัี่น้เงเลยโอเคคนลูกหลานบ้านเมืองละเนาะเปิ่ลก่มาอันนี้มาเบิ่งมายงน้ำกันมากินทานกินยนังต่างคนต่างน้าซอยทยอยซอยกัน này đang lo cái gì? Tại con đang ngủ. Đã lên đây. Nè nè nè. Mọi người đi. mọi người. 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 น้อยสวายดีเนาะพี่น้องเข้านะยังอยู่กล้ใกล้แล้วล่ะเต่ากําลังใกล้สีสุบล่ะบ่ได้ไปใส่จนว่าส่งพุ่นแล้วเนาะส่งสกาเอาแล้วทั่วแคมอียังจะกับไปเดี๋ยว2มื้อฮะจับให้อันนั้นน่อย Hãy subscribe cho kênh Ghiền phần đi Để hả qua lỡ những video hấp dẫn พ um ี่น้องเนาะแดดว่าแดดอยู่แดดโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยฮ้อนแดดว่าโอ้ยฮ้อนแดดบาบอสแดดแกจะไหนพี่น้องเพื่อนกะมากันอยู่เนาะหุ่มห่อกันลายมาซอยกันบ้านเมืองเบิ่งมาแย่งกันอยู่เบอร์ปลาได้ถิ่มเลยต้องดาวปลได้มาบ่ะขึ้นใช้ใช้สิครับกับโบ๊ะ โ,โ,าาอโอ้โหบางทีเป็นอาจิมาน้ำหลังกับมีเนาะบางทีขาเวียกอยู่กับมีอันนี้ก็ได้แต่ตอนนี้ยังมีแต่ลงดันม,มาเนาะนี่แต่เราไปมานึ่งก่อนเคยไปตลาดคือเอาไก่มาก็ะชิดกชิดโตเอาไก่น้ำชามาถูกคืคคมนมาเฮ็ดอยู่เฮ็กินท้าหมูมาหาเฮ็ดได้ไฉันเนาะชื่อเขงกินน้ำบดสี่้านเอาเงินนำเอางเอางินนำพี่น้องอะไรบรุมีดอกจับไปก่อน พีน้องอะไรบัี้แขกคนมาค่ะบัมีน้อยแม่ตองไ้เบิ่งผดไปตลาดจะหามง่าจำเป็นจำเป็นแพงเลยไก่จะเอามากัะยังไม่คันให้เงินยืมใบก่อนว่ะมัแล้วคุณแรกไก่ยจกดตัวก็ไก่ชิปตัวสิบตัว่นมาตโตละแสนหาิโตละแสนแน่ตใหญ่สี่รวมรวมแล้วเท่าไรราคาไก่นี่่นมานี่ย0ิตไก่ตหาิทางกระซ่องเช่นห ห้าโตแต่สองเกินห้าบะโตบะโตและแเชนหาโตบีเจ็ดเจ็ดเชนหาเจ็ดเชนหาเนาะตอนนี้เหล่ายาปลาแป็กอยู่ประเทศพิจารณ์่งงานในการจัดงานเมื่อไรว่างานน้อยอยู่แต่ว่ามันหลายเนาะนี่มันหลายสําหรับคนที่ว่าสําหรับที่ว่าเขาบ่มีและเนาะหลายสําหรับคนบ่มีพี่น้องเลย สำหรับคนมี่เพื่อนกบว่าธรรมดาสัมนี้นอันนี้ก็สำหรับคนบมมีพี่น้องว่างานน้อยยูยว่าจะตามงบตามที่มีแต่ว่าอันนี้พี่น้องเลย

ได้บอกเจ้ขวดกระเต็มได้ขวดน้อยเดี๋ยวจัดเบอร์ตี้ไว้กินบวกไปเทให้เทนี่เดี๋ยวได้เอาเจาะน้ำนมเจาะก็ได้ ยาน้ําม่ใชสิเอาไปแล้วก็ปล่อยให้พี่น้องเพิ่นพ่น้องเป็นสาบุญัน้เสบางยั่ ชุ่มเม่เ่าแห้งมาแต่คืนนี้เอาไปทอดเลยเอากล้วยก็ไเลยทอดใจเชาใช่สิไปไมาบงมาบงมบนี่เนี่ยบงนี่ได้มันชี่หักเรื่องนี่เอาไปเลย เถิดรจมาเนยอย่าแล้วพ่นพ่นได้หับแล้วพ่นได้หับเลยที่นั่นมันได้มาที่วดบ้างละเออบวดบวดสองคนนี่บอบวดน้นหน่อยเนาะไส่บาิน้องตูซนอซิใครโดยแส่บาวลินะน้องตไซน้องตูไซน้องตูซิสใ่ใเอ้เล กอดโทษกอภัยพี่น้องกันเฮ็ดกันเลยตักไซด์บวดขาปวดขาวบวดซีบวดซีได้เมือดได้เมืมดเป็นจีบวดตะคุนเลยลงไปบวดลูกหลานอ๋อปวดไทยเป็นไม่ขอใช้เพชรแกรกูคอใช้เพชรแกรูเนี่ยใช้ไหมใช่คุณไปนี่อนยังเปิดเครื่องโอ้เรกเอาใช่ไหมอีนนี้เห็นกันทึงนี่ดอกเป็นจีเป็นจีได้มาสูตหรือเปล่า หมดเลยสูตรมาแรงมาเร็วหมดเลยคุณครับสามบานครับน้องเนาะล้งใช้วัดก่อนเฮ็ดพระเท่านะเฮ็ควัดคนมากันแล้วคนหลายคนบ้านเมืองลูกหลานมาเบิ่งมาแยง่ยมบนสิบเนปาอันนี้ก็บรรยากาศเด้อยเป็นองในงานเดี๋ยวศาลบ้านซองขอถอดเป็นทอนพี่น้องเลยลูกหลานก็มาเยี่ยมมาอันสงสกานนี่แหละพี่น้องเอ้ะ อย่างโบได้ไปทางใดจนกว่าสีทรงสก,การแล้วเล้วพุ่นแหละเล้ยวทั่วพุ่นแหละเนาะบ๊อบเนาะบางทีเขาก็บโได้ไาย,ายเวลาแขกคนมาหลายเนาะแมนเรื่องมันก็ซอยๆกันหนุน่มยากนะแมนมันซับซับคนชนวนวนกัน,น,นเนาะเขากับโบได้ไายเอทไทยเอาไปต้นแบบนี้สินนสกรอนเนาะแมนกับพุ่นแหละกับบ๊อดไปทรงสการด้วยไอซีไทยอีกตัวหนึ่งพี่น้องไงเมื่อยเ,เนาะ โอ้โหคอยเห็นน้ำตาไหลน้ำหวานเนี่เห็นเจ้าน้ำตาไหลบ่ขั้นมาเจอกันนี่ไงคอยคล้ายๆเน๊ะบอกว่ามันบูคดทูกันนะกันเราเห็นกับตาแบบว่าในตอนกําลังใจไม่ยั้งบ่บอสอันนํากระตูปนะะต่ำลาบ่ต่ำลาของเราบ่นี่บ่ะ ตอนลงเพดเดียวเห็นเลยแปลกใจอันน so ี้คือคืออียงอันนี้พี่ต้องลาบบักลาบมะเ่าคนชุดกได้ลูกคนชุกเวลาตัดตลงไป้าไปแล้วลาของเระ่ทนเลยปรมาจังหวัดโอ้ ของพุวัดนึกว่าของพร,ระสาวชินทอนแล้วว่าสิอ่านอ่านก่อน,น <c oughs> แล้วอ่านบ <c oughs> ุนเป็นตัอ่านบุเป็นตัวทำเป็นตัวธทม มาตจานอน้เลยอำาบลานนี่พี่น้องเลยตำพีไปง้อโาณนอะง้ามงักามนมงักามกสามมงกามโมงบักสามโมงบกางบักสามมงกสามโมกามโบกามงา

อันนี้ก็เอาเดียวเงินทานเป็นเงินคองเงินไปเกี่ยเนาะอยู่ทางประเทศไทยเคนถางอาหารกินทานกระจุ่นเนาะเนาะทานเตี้ยงจีบอ่าครูรักครูใหญ่เพิ่นกระฝากมากินทานน้ำพี่น้องเนาะคนละสองสามแสนเนาะพี่น้องเลยคนละสี่ส่าหาร้อยบาทพี่น้องเลยเนาะนี่ทังมาเวียงเพิ่นกระจุดทูบจุดยังพี่น้องเลยใครซึ่กินทานกันอ่าส่งมาหรือว่าติด ต่อมาได้พี่น้องเนาะโ,โดยกินทานให้ให้ผู้ใหญ่บ่าวัดแม่นกันมาหาร้อยบาท ซื้อนั่นซื้อนี่นะสิกินทานตอนนี้แะก็ไว้ใช้ใจนะโอชื่อสิ่งที่จำเป็นเนาะน้ำ้นนกต้นเหดต้นเหเต้นเนาะหลายอย่างอยู่ đưa có vẻ tới không phải tuột rồi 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 và nó คีนเนาะูย <that> ุไม่เห็นแลวก็ได้